ถึงเวลานั้นของปีอีกครั้ง การทำความสะอาดประจำปี คุณเดินออกไปข้างนอก คว้าแปรงปัดฝุ่นและไม้กวาด เพื่อกำจัดหยากไย่ที่หน้าต่าง พวกมันจะต้องถูกกำจัดให้หมดไปในคราวนี้ ขณะที่กำลังกวาดใยแมงมุมออกทีละใย จู่ๆคุณก็สังเกตเห็นโคลนรูปร่างแปลกๆ ติดอยู่ใต้ชายคาบ้านและระเบียง มันคืออะไรกันเนี่ย ทันใดนั้นคุณก็ตระหนักได้ว่าพวกนี้ต้องเป็นรังตัวต่อหมาร่าแน่เลย คุณอาจกำลังคิดว่ามีตัวต่อทั้งฝูงอยู่ เพราะมีรังเรียงต่อกันมากมาย แต่โชคดีที่ต่อหมาร่าเป็นแมลงรักสันโดษ กระท่อมโคนเล็กๆเหล่านั้นเต็มไปด้วยแมงมุมที่เป็นอัมพาต บางครั้งอาจมีแมงมุมถึง 500 ตัว ติดอยู่ในที่เก็บของเหล่านี้เพียงแค่100ตัวต่อฟักออกมาก่อน ทันใดนั้นคุณก็ตระหนักได้ว่าพวกนี้ต้องเป็นรังตัวต่อหมาร่าแน่เลย หากรังมีรูอาจเป็นการบอกว่ารังไม่มีการใช้งานหรือเก่าเนื่องจากตัวต่อจะสร้างรูเมื่อพวกมันออกจากรัง หากคุณจะเอาออกแนะนำให้รอถึงเวลากลางคืนที่มันไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่ แม้ว่าพวกมันจะค่อนข้างรักสงบ แต่หากรู้สึกว่าถูกคุกคาม พวกมันจะไม่ลังเลที่จะต่อย ดูเหมือนว่าแมลงตัวนี้ถูกสร้างได้ครึ่งทาง และไม่รู้ว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหน แมลงกระชอนเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่แปลกประหลาดจริงๆ ด้วยกรงเล็บเหมือนตัวตุ่น ลำตัวเหมือนจิ้งหรีด และหัวเหมือนกุ้ง สัตว์ชนิดนี้เปรียบเสมือนตุ่นปากเป็ดของโลกแมลง พวกมันไม่มีพิษ และจะกัดก็ต่อเมื่อคุณกำมันไว้ในมือเท่านั้น และถ้าคุณทำให้มันรำคาญจริงๆ มันก็มีไม้เด็ดอย่างอื่นด้วย สิ่งนั้นก็คือปีกนั่นเอง พวกมันปล่อยของเหลวสีน้ำตาลกลิ่นเหม็นออกจากร่างกายได้เช่นเดียวกับสกังค์ เพราะงั้นแค่ปล่อยพวกมันออกไปจากบ้านของคุณ จะได้ไม่ต้องทำความสะอาด แอ่งน้ำเต็มไปด้วยพืชต่างๆและสัตว์มากมาย สัตว์ทะเลเช่นปลาดาว หญ้าทะเล ปูเสฉวน ปลาตัวจิ๋ว และปลาหมึกมากมาย หากคุณเจอหมึกสายวงน้ำเงินตัวนี้ ขอแนะนำให้อย่าไปยุ่งกับมัน มันกระพริบสีฟ้านีออนใส่คุณด้วยเหตุผลบางอย่าง หมึกจิ๋วตัวนี้มีพิษแรงกว่าไซยาไนด์ 1,000 เท่า และไม่มียาแก้พิษ อย่าใช้ไม้จิ้มหรือพยายามหยิบมันขึ้นมาล่ะ การเดินทางไปโรงพยาบาลหรือห้องเก็บศพหลังจากนั้นมันไม่คุ้มกันหรอก งูบนบกน่ากลัว แต่งูทะเลอันตรายกว่านั้นมาก มันมักถูกพบได้ในมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก มีงูทะเลประมาณ 50 สายพันธุ์ และสวยงามมากพอๆกับที่เป็นอันตราย โชคดีที่ดูเหมือนพวกมันจะไม่ค่อยสนใจเรามากนัก งูทะเลดูบัวสเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในมหาสมุทร โดยมีงูคออ่อนปากจะงอยตามมาติดๆ พิษของพวกมันทำให้การกัดของงูเห่าเป็นเหมือนเรื่องสิวๆไปเลย พิษของงูทั้งสองชนิดนี้อันตรายมาก โชคดีที่พิษของมันอาจใช้เวลาหลายชั่วโมงในการทำให้เกิดอาการอะไรก็ตามในมนุษย์ หากพวกมันกัดผ่านชุดดำน้ำของคุณได้นะ ถ้าแมลงตัวนี้เกาะแขนคุณ คุณคงกรีดร้องสินะ ผมไม่โทษคุณหรอก แมลงแมงป่องก็ตามชื่อเลย มันมีหางที่โค้งงอคล้ายกับเหล็กในของแมงป่อง แต่คุณสามารถถอนหายใจด้วยความโล่งอกได้ เพราะสิ่งนี้ใช้สำหรับการผสมพันธุ์เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีส่วนหัวที่ยาวเหมือนจะงอยปาก ซึ่งใช้ในการกินหลังจากขโมยแมลงมาจากใยแมงมุม ในการหาคู่ที่สมบูรณ์แบบ พวกมันชอบมองของที่เทียบเท่ากับช็อกโกแลตและดอกไม้ให้กัน เว้นแต่ของนั่นคือน้ำลายของพวกมันเอง ช่างโรแมนติกจริงๆ หากคุณอยู่ในแอฟริกา คุณอาจไม่เห็นนกตัวใหญ่ตัวนี้ หากคุณไม่ได้ทันสังเกต นกกระสาปากพลั่วจะหยุดนิ่งในขณะที่คุณเดินตรงเข้าหามัน นกชนิดนี้สูงได้ถึง 1.5 เมตร มีปีกกว้าง 2.5 เมตร มันดูเหมือนนักล่าที่อยู่ด้านบนสุดของห่วงโซ่อาหาร แม้ว่ามันจะไม่ใช่เลยก็ตาม มันเป็นที่รู้จักในฐานะนกที่เคลื่อนไหวช้าที่สุด จนเกือบจะเหมือนรูปปั้นสายพันธุ์หนึ่ง นกกระสาปากพลั่วเพียงแค่กินปลาใกล้ผิวน้ำ โดยไม่สนใจใครในโลกทั้งนั้น นกชนิดนี้ไม่กลัวมนุษย์เลย แม้ว่าพวกมันจะไม่คุยเรื่องสภาพอากาศกับคุณก็ตาม แต่ก็ยอมให้เราเข้าใกล้มากพอที่จะถ่ายรูปด้วยได้ เอาล่ะ ถ้าคุณได้ยินเสียงแหลมเล็กในขณะที่คุณอยู่ในสวน มันอาจจะเป็นหนู กระรอก หรือด้วงกวางที่กำลังส่งสัญญาณให้คุณรู้ว่าคุณเข้าใกล้มากเกินไป พวกมันชอบทำเสียงดังเมื่อถูกรบกวน ด้วยเขาขนาดยักษ์ที่น่ากลัวอยู่บนหัว ก็อาจดูเหมือนว่าพวกมันใช้เขานั้นป้องกันตัวเองได้ แต่ไม่เลย เขานั้นใช้เพื่อเคลื่อนย้ายใบไม้ กิ่งไม้ให้พ้นทาง และเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวผู้ตัวอื่นเข้ามาในพื้นที่ของด้วงตัวเมียเท่านั้น พวกมันไม่เพียงแต่มีเขาบนหัวเท่านั้น แต่ยังมีความแข็งแกร่งมหาศาลอีกด้วย มันยกน้ำหนักที่มากกว่าน้ำหนักตัวเองได้ถึง 850 เท่า นั่นเหมือนคุณหรือผมยกของ 65 ตัน หรือช้าง 11 เชือก มาลองดูกันไหม ไม่ละ กวางทัฟเดียตัวเล็กที่พบมากในประเทศจีน มีขนเป็นกระจุกดูน่ารัก นั่นคือจนกว่ามันจะหันมานะ โอ้ไม่ มันคือกวางแวมไพร์ โชคดีที่สัตว์ชนิดนี้ไม่ต้องการลิ้มรสเลือดของคุณ หรือสวมผ้าคลุมหรอก เพราะตัวผู้เท่านั้นที่มีเขี้ยวนี้ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ซึ่งเอาไว้แทนเขาเพื่อต่อสู้แย่งเขตแดน และแย่งกวางทัฟเดียตัวเมีย เขี้ยวเหล่านี้คล้ายงาช้างมากกว่าฟันที่แหลมคม พวกมันไม่เพียงแต่มีเขี้ยวเท่านั้น แต่ยังเป็นที่รู้กันว่าเห่าเหมือนหมา และหนีเหมือนแมวเมื่อพวกมันกลัว ท้องฟ้าสีแดงยามค่ำคืนเป็นความสุขของกะลาสีเรือ ท้องฟ้าสีแดงในตอนเช้าเป็นลางบอกเหตุของกะลาสีเรือ แต่ไม่มีใครพูดอะไรเกี่ยวกับ Red Tide เลย Red Tide เป็นสาหร่ายที่มีพิษ ซึ่งผุดขึ้นมาจากพื้นทะเลหลังจากเกิดพายุที่รุนแรง สาหร่ายชนิดนี้ดูเหมือนซอสมะเขือเทศที่หกหรือเป็นสนิมในน้ำ แต่มันส่งผลร้ายกับสิ่งมีชีวิตในน้ำมาก ปลาและสิ่งมีชีวิตในทะเลจะพยายามหลบหนีเมื่อสัมผัสกับสาหร่ายพิษในน้ำ มันไม่เป็นอันตรายร้ายแรงต่อมนุษย์ที่สัมผัสกับมัน แต่ถ้าคุณกินอาหารทะเลที่ปนเปื้อนสารพิษจากมัน ก็อาจเกิดผลร้ายแรงขึ้นได้ เพราะงั้นหากทะเลเป็นสีแดง คุณควรอยู่ให้ห่างจากน้ำ แมงมุมบางตัวชอบอวดสีสันสดใส เพื่อแสดงให้รู้ว่ามันอันตราย แต่ไม่ใช่กับแมงมุมฟันเนลเว็บซิดนีย์จากออสเตรเลีย แมงมุมสีดำมันวาวตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้สีสัน เพื่อพิสูจน์ว่ามันแข็งแกร่ง แมงมุมอารมณ์ร้ายเหล่านี้จะก่อให้เกิดผลกระทบร้ายแรง เมื่อพวกมันตัดสินใจที่จะกัดเรา มันทำให้ระบบประสาททั้งหมดของเราหยุดทำงานได้ ในเวลาเพียง 30 นาที มันทอใยได้ในทุกที่ เช่นท่อนไม้เก่า รองเท้า หรือแม้แต่ตุ๊กตาคนแคระในสวน แมงมุมฟันเนลเว็บชอบอาศัยอยู่ใกล้กับสภาพแวดล้อมของเรา เพื่อให้หาอาหารได้ง่าย เมื่อพวกมันเบื่อบ้านเดิม ก็จะทิ้งใยไว้แล้วออกไปหาที่อยู่ใหม่ ดีจริงๆ บางคนบอกว่า Honey Badger ไม่แคร์ และผมคิดว่าอาจจะใช่ก็ได้ เมื่อคุณกล้าพอที่จะแย่งอาหารจากเสือจากัว สิงโตหรือไฮยีน่า เฮ้ คุณต้องกลัวอะไรอีกล่ะ ญาติสุดแกร่งของพังพอนเหล่านี้ไม่เพียงแต่ดุร้าย แต่ยังฉลาดสุดๆอีกด้วย มันเป็นที่รู้จักกันว่าใช้แม้กระทั่งเครื่องมือต่างๆ เพื่อหลบหนีจากการถูกกักขัง วัตถุอย่างคลาด หิน และโคลน กลายเป็นสิ่งที่มันใช้ปีนเพื่อไปสู่อิสรภาพ นอกเหนือจากความคล้ายคลึงทางกายภาพของพวกมันกับสกังก์แล้ว Honey Badger ยังมีต่อมอันตรายที่หางของมัน ซึ่งมีต่อมปล่อยกลิ่นเหม็นอย่างมากด้วย เพราะงั้นพวกมันจึงแกร่ง เหม็น มีผิวหนังที่ยืดและแข็งแรงมาก และเหนือสิ่งอื่นใด พวกมันยังมีภูมิคุ้มกันอันแข็งแกร่งต่อแมงป่องและงูด้วย สิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำ หากคุณเผอิญเจอเข้ากับ Honey Badger คืออย่าไปยุ่งกับมัน เราแทบไม่มีโอกาสเอาชนะมันได้เลย เคยได้ยินเรื่องเห็ดสตรอเบอรี่และครีมไหม ไม่เหรอ ชื่อของมันอีกชื่อล่ะ เห็ดฟันเลือด เห็ดชนิดนี้ไม่มีพิษ แต่มีรสขมจนคุณอาจต้องคิดทบทวนอีกครั้งว่าจะลองดูดีไหม เมื่อยังเป็นต้นอ่อนและเริ่มโต เห็ดสีขาวนี้จะมีวุ้นสีแดงออกมาจากดอกเห็ด ของเหลวเหนียวนี้เป็นน้ำนมที่ถูกดันขึ้นจากการรับน้ำมากเกินไป เห็ดที่โตแล้วจะกลายเป็นสีเบจน่าเบื่อ เมื่อเทียบกับตอนที่ยังเป็นต้นอ่อน ภายใต้หมวกเห็ดมีการสร้างสปอร์ที่มีโครงสร้างคล้ายฟัน เพื่อให้มันดูแปลกประหลาดยิ่งขึ้นไปอีก Tasmanian Devil มีชื่อเสียงในด้านอารมณ์ร้ายเมื่อถูกคุกคามจากนักล่า ต่อสู้กับตัวผู้ตัวอื่น หรือหาที่นั่งในโต๊ะอาหารค่ำ พวกมันได้รับการขนานนามว่า Devil เนื่องจากการขบฟันและเสียงร้องซึ่งเป็นหนึ่งในเสียงกรีดร้องที่น่ากลัวที่สุดที่คุณเคยได้ยินกลางดึก พวกมันยังจะกินทุกอย่างที่จับได้อีกด้วย โดยปกติแล้วพวกมันไม่กินคน แม้ว่าพวกมันจะป้องกันตัวเองหากถูกต้อนเข้ามุม ด้วยการกัดที่ทรงพลังขนาดนี้ คุณคงไม่อยากโดนมันกัดแน่ๆ โชคดีที่ Tasmanian Devil ก็มักจะหนีไปเช่นกัน
ในรัฐแอริโซนาทำให้คุณแน่ใจว่าคุณจะไม่เจอลานอนหลับอยู่ในอ่างอาบน้ำของคุณหลังเวลา1 ทุ่ม นี่เป็นกฎหมายที่ถูกตั้งขึ้นในปี 1924 หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างน้ำท่วม พ่อค้ารายหนึ่งยอมให้ลาของเขานอนในอ่างอาบน้ำบ่อยๆ นี่เป็นตอนก่อนที่อ่างจะถูกยึดติดกับพื้นและสามารถขยับได้ง่าย เมื่อเมืองถูกน้ำท่วมในคืนหนึ่ง ลาที่หลับไหลอยู่ถูกกระแสน้ำพัดพาไป มันลอยผ่านเมืองไปสิ้นสุดในหุบเขาที่อยู่ห่างออกไป1 กิโลเมตร ลาติดอยู่ในอ่างและลอยไปอย่างทำอะไรไม่ได้ ชาวเมืองรวมตัวกันและช่วยชีวิตมันได้ในที่สุด แต่เนื่องจากต้องใช้ความพยายามและทรัพยากรอย่างมากในระหว่างการกู้ภัย พวกเขาได้ออกกฎหมายใหม่อย่างรวดเร็ว จะไม่มีลานอนในอ่างอาบน้ำอีกต่อไป ก็ตามนั้นแหละ ในซามัว หากสามีลืมวันเกิดของภรรยา ภรรยาสามารถแจ้งความสามีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ หลังจากเหตุการณ์แรกเกิดขึ้น ก็มีการออกคำเตือนอย่างเป็นทางการ มีการคาดหวังว่านี่จะเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีพอให้ปีหน้าไม่ลืมอีก แต่ถ้าเขายังลืมวันเกิดอีกครั้ง เขาต้องผ่านการถูกสอบถามที่เข้มข้นหลายครั้งเพื่อตัดสินว่าทำไมเขาถึงลืมวันสำคัญเช่นนี้ เขาสามารถเผชิญกับผลกระทบที่ร้ายแรงได้ ขึ้นอยู่กับวิธีการแก้ตัวเกี่ยวกับการที่เขาลืมวันเกิดของภรรยา อย่าได้กลับบ้านมานะ กลับมาที่แอริโซนากัน ที่นี่คุณจะต้องมีใบอนุญาตพิเศษหากคุณต้องการเอาต้นกระบองเพชรซากัวโรออกจากที่ดินของคุณ การถอนมันออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจะทำให้คุณถูกขังนานถึง 3 ปี กระบองเพชรเหล่านี้สามารถอยู่ได้นานถึง 200 ปี และเหตุผลที่มีความพยายามอนุรักษ์มันไว้อย่างเข้มงวดเช่นนี้ ก็เพราะมันสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ได้ก็ต่อเมื่ออายุถึง 35 ปีแล้วเท่านั้น คุณพบว่าตัวเองอยู่บนชายหาดที่สวยงามในอิตาลี ตามแนวชายฝั่งของเมืองเอราเคลีย และแน่นอน คุณนำถังทรายมาด้วย แต่อย่าไปสร้างปราสาททรายที่นั่นล่ะ มันได้รับการประกาศว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการสะดุดระหว่างการเดินตามแนวชายหาดได้ ดังนั้นถ้าจะมาเที่ยวชายหาดแห่งนี้ เก็บถังของคุณไว้ที่บ้านเถอะ ไม่เช่นนั้น คุณอาจจะต้องเสียค่าปรับสูงถึง 250 ดอลลาร์เลยนะ เมื่อคุณขับรถไปตามถนนหรือเดินป่าในอเมริกา คุณอาจจะเห็นรอยสีม่วงแปลกๆบนรั้ว เสา หรือแม้แต่ต้นไม้ ในหลายๆ รัฐ เครื่องหมายเหล่านี้บ่งบอกว่าไม่ให้บุกรุกทรัพย์สินส่วนบุคคล พวกเขาใช้สีแทนสัญญาณเตือนทั่วไป เนื่องจากเป็นทางเลือกที่ถูกกว่าและอยู่ได้นานกว่า ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา มีการทำแบบนี้ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันใน 15 รัฐ และคาดว่าจะแพร่กระจายไปยังรัฐอื่นต่อไป ดังนั้นอย่าลืมมองดูเครื่องหมายเหล่านี้ดีๆล่ะ วันหนึ่ง ทางการสิงคโปร์สังเกตว่ามีการใช้เงินประมาณ 150,000 ดอลลาร์ต่อปีในการทำความสะอาดหมากฝรั่ง และไม่ใช่แค่ใต้เก้าอี้และโต๊ะเท่านั้น พวกเขาพบว่ามันอยู่ในพื้นที่วิกฤตตรงรถไฟใต้ดิน ซึ่งส่งผลกระทบต่อเซ็นเซอร์ทำให้เกิดความล่าช้า ดังนั้นในปี 1992 หมากฝรั่งจึงถูกแบนอย่างเป็นทางการ กฎหมายผ่อนปรนต่อนักท่องเที่ยวมากกว่า ซึ่งมีการอนุญาตให้เข้าประเทศได้เพียงจำนวนไม่มากเท่านั้น และทันตแพทย์ยังสามารถให้คำแนะนำผู้ป่วยให้มีสุขอนามัยทางทันตกรรมที่ดีได้ด้วย นอกจากนี้ยังมีปัญหาอื่นในสิงคโปร์เกี่ยวกับความสะอาดในห้องน้ำสาธารณะอีก เจ้าหน้าที่ตระหนักว่ามีห้องน้ำสาธารณะที่สกปรกมากเกินไปทั่วประเทศ เพราะแบบนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมประเทศนี้ถึงกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่สะอาดที่สุดในโลก พวกเขาบังคับใช้ระบบตรวจสอบที่มีเอเจนต์ห้องน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง พวกเขาคอยดูแลห้องน้ำเพื่อให้แน่ใจว่าจะมีแต่ห้องน้ำสะอาด และมีการดำเนินการเจ้าของธุรกิจที่ทำให้ห้องน้ำไม่ผ่านมาตรฐานด้านสุขอนามัยด้วย คุณกำลังเดินไปตามถนนที่พลุกพล่านในประเทศไทย คุณทำธนบัตรหล่น ลมพัดมันไป คุณจึงไล่ตามไปอย่างลนลาน คุณเข้าใกล้พอที่จะหยิบมันได้ แต่ขอให้มั่นใจว่าอย่าใช้เท้าของคุณนะ การเหยียบธนบัตรถือเป็นความผิดครั้งใหญ่ เท้าถือว่าเป็นของต่ำและสกปรกในประเทศไทย ดังนั้นคุณจึงไม่สามารถเหยียบเงินไทยได้ เนื่องจากธนบัตรมีรูปคนสำคัญอยู่ ไม่ว่าธนบัตรนั้นๆจะมีมูลค่าเท่าไหร่ อย่าเหยียบมันเชียวนะ ไม่เช่นนั้น คุณอาจจะพบว่าตัวเองถูกขังคุกได้ คุณขับรถยนต์ไปตามทางหลวงออโตบานในเยอรมนี มันเป็นหนึ่งในสถานที่ที่คุณสามารถขับรถเร็วเท่าที่ต้องการได้ หากคุณขับรถไปเรื่อยๆ และพบว่ามาตรวัดระดับน้ำมันโชว์สัญญาณน้ำมันหมด คุณก็แค่จอดข้างทางแล้วหยุดรถ สำหรับที่อื่นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ที่นี่ถือเป็นความเสี่ยงที่คุณหลีกเลี่ยงได้ คุณจะต้องจ่ายค่าปรับ 80 ดอลลาร์ข้อหาไม่เติมน้ำมันเอาไว้ก่อนในตอนที่มีโอกาส และกฎเพิ่มเติมในออโตบานได้แก่ ห้ามจอดรถ ถอยหลัง หรือแม้แต่กลับรถ ย้อนกลับไปในทศวรรษที่ 40 มีคู่พ่อค้าขายของดองในคอนเนติคัต ของดองของพวกเขาไม่สามารถกินได้ แต่พวกเขายังพยายามขายสินค้าที่หมดอายุต่อไป ไม่นานนัก พวกเขาก็ถูกจับ และมีการออกกฎหมายใหม่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้ในอนาคต มีข้อกำหนดใหม่ว่าของดองที่ขายได้จะต้องเด้ง นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการตรวจสอบว่าพวกมันกินได้อย่างปลอดภัยในขณะนั้นหรือไม่ เนื่องจากวิธีการถนอมอาหารได้ก้าวหน้ากว่าเดิม กฎหมายนี้ก็ถูกลืมไป แต่มันก็ยังคงมีอยู่ มันเป็นช่วงดึกในมหานครนิวยอร์ก คุณรีบวิ่งไปที่ร้านค้า คุณสวมสลิปเปอร์ออกมาเลย เพราะไม่จำเป็นจะต้องทุ่มทุนเปลี่ยนรองเท้าเพื่อออกไปแค่ระยะทางสั้นๆ แต่เมื่อคุณข้ามถนน คุณก็ถูกตำรวจหยุดกระทันหัน คุณสับสนเพราะคุณไม่ได้ทำอะไรผิด แต่พวกเขารีบจับกุมคุณในข้อหาใส่รองเท้าสลิปเปอร์หลัง4 ทุ่ม กฎข้อนี้มีขึ้นเนื่องจากเชื่อกันว่า รองเท้าสลิปเปอร์ที่มีกลิ่นจะดึงดูดหนูและสัตว์รบกวนอื่นๆได้ แต่ถึงกระนั้น การสวมชุดนอนในที่สาธารณะไม่เป็นอะไรนะ คุณกำลังขับรถไปตามถนนทรายที่แห้งแล้งของออสเตรเลียตะวันตก คุณกำลังซ่อนบางอย่างที่น่าสงสัยไว้ในรถของคุณ คุณลังเลขณะที่กำลังขับไปโดยหวังว่าจะไม่มีใครสนใจรถของคุณ ทันใดนั้น คุณเริ่มกังวลตอนที่ถูกหน่วยงานด้านการตลาดมันฝรั่งเรียกให้จอดรถข้างทาง พวกเขาค้นรถของคุณและพบว่าคุณกำลังบรรทุกมันฝรั่งมากกว่า 50 กิโลกรัม กฎหมายฉบับนี้เริ่มใช้ในปี 1946 เพื่อปกป้องกิจกรรมทางการค้าในช่วงที่มีการแบ่งปันส่วนอย่างจริงจัง แม้ว่าตอนนี้กฎหมายจะถูกยกเลิกไปแล้ว แต่มันก็ถูกใช้มาจนถึงปี 2016 หากคุณกำลังวางแผนเดินทางไปรัฐสภาแห่งสหราชอาณาจักร อย่าลืมทิ้งชุดเกราะไว้ที่บ้านนะ ในปี 1313 มีการประกาศว่าห้ามใครสวมชุดโลหะจัดเต็ม ข้อห้ามนี้มีขึ้นด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย มันต้องใช้เวลา 2-3 ปีจึงจะมีผล ตอนแรก กฎหมายนี้ได้ถูกละเลยโดยเอิร์ลแห่งแลงคาสเตอร์ แต่หลังจากที่เขาถูกฟ้องในข้อหาเพิกเฉยต่อกฎหมายนี้ ในรัฐสภาก็ไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆเลยนับตั้งแต่ปี 1319 และกฎหมายก็ยังคงมีผลบังคับใช้มาจนถึงทุกวันนี้ กรีซมีอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งมากมายที่ยังคงอยู่แม้เวลาจะผ่านไป แต่ความกังวลที่ใหญ่ที่สุดต่อความคงอยู่ได้ยืนยาวของพวกมันคือเรื่องการท่องเที่ยว กฎหมายที่เข้ามาแก้เรื่องนี้คือการห้ามสวมรองเท้าส้นสูงในอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ใดๆก็ตาม โรงละครโอเดียนที่สร้างจากหินสร้างขึ้นในปีค.ศ. 161 ทุกวันนี้ความเสียหายชัดเจนนั้นมาจากการเดิน ท่ามกลางความเสียหายทั้งหลาย พวกเขายังพบหมากฝรั่ง 30 กิโลกรัมระหว่างรอยแตกต่างๆด้วย ดังนั้นอาหารและเครื่องดื่มจึงถูกห้ามพร้อมกับรองเท้าส้นแหลม คุณกำลังเล่นว่าวอยู่ในรัฐวิกตอเรียในออสเตรเลีย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัย แต่อย่าแปลกใจถ้าจู่ๆตำรวจก็มาหาคุณ กฎหมายกำหนดขึ้นในปี 1966 โดยระบุว่าหากคุณเล่นว่าวโดยทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆรำคาญ คุณจะถูกปรับ และเชื่อผมนะ ค่าปรับแพงโขเลย แต่ด้วยขนาดของออสเตรเลีย มันควรจะเป็นเรื่องค่อนข้างง่ายที่จะหาที่ไหนสักแห่งที่จะเล่นว่าวได้โดยไม่มีใครอยู่รอบๆนะ ในโอคลาโฮมา การดูแลสวัสดิภาพสุนัขนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งสำคัญมากถึงขนาดที่การทำหน้าแปลกๆใส่สุนัขถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย คุณอาจจะถูกปรับสำหรับการทำแบบนี้ และอาจจะต้องเผชิญกับการถูกลงโทษที่ร้ายแรง แม้ว่าจะแปลก แต่กฎนี้ก็ควรจะเป็นกฎสากลอย่างชัดแจ้ง เว้นเสียแต่ว่าสุนัขจะทำหน้าเบี้ยวบูดใส่คุณคืนนะ